เวลามันผ่านไปช้าครับ
ค่อนข้างนานค่ะ
เดือนที่แบบยาวนานที่สุดของปี
นานมากค่ะ มันน่าจะมี31วันมั้งคะ แล้วก็บางทีเงินมันก็ใช้ไปหมดแล้ว มันนานอ่ะ มันนานแล้วก็มันทำให้รู้สึกอืดกว่าจะลุกจากที่นอนแบบคือขี้เกียจ ขี้เกียจมากค่ะ <laughs> ไม่อยากมาทำงานอะไรประมาณเนี้ยเพราะมันได้พักได้แบบได้รีแลกซ์แล้วอยากหยุดอยากพักต่อ
ดีใจค่ะ เดือนที่แบบยาวนานที่สุดของปีหรือเปล่ากำลังจะผ่านไปแล้ว รู้สึกว่าที่นานเพราะอาจจะเป็นเดือนที่ต่อจากแบบ ต่อจากปีใหม่อ่ะ ต่อจากแบบ celebrate มาแล้วก็มาเริ่มทำงานมันก็เลยแบบอ่อม
พรุ่งนี้ไม่มกราแล้ว แล้วก็มาถึงจุดสิ้นสุดของเดือนอันแสนยาวนานสักที หลายคนไม่ได้เรียกเดือนนี้ว่ามกราคม แต่เรียกว่าเดือนมกรา เดือนนี้มีตั้ง 5 สัปดาห์ แถมยังเพิ่งผ่านวันหยุดยาวมาหมาดๆทำให้หลายคนรู้สึกเบื่อหน่าย จนอยากจะหลุดพ้นไปเดือนกุมภาพันธ์สักที เพราะไม่ว่าจะผ่านมากี่วัน พรุ่งนี้ก็ยังคงเป็นเดือนมกราสำหรับคำตอบของคำถามทำไมเราถึงรู้สึกว่าเดือนมกราคมมันยาวนานกว่าปกติ หลายคนคงเคยได้ยินหรืออ่านงานวิจัย ปรากฏการณ์ January Crisis ของนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ซึ่งได้อธิบายถึงฮอร์โมนที่มีผลต่อสมองอย่างโดปามีน ที่จะหลั่งออกมาในเวลาที่เรามีความสุขความสบายใจ และเมื่อเรามีความสุขก็จะรู้สึกราวกับว่าช่วงเวลานั้นผ่านไปไวซะเหลือเกิน แต่กลับกันเมื่อเรารู้สึกว่าไม่มีความสุขหรือเบื่อหน่ายกับอะไรบางอย่างอยู่ ก็จะทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าช่วงเวลาในชีวิตมันถูกยืดออกไปให้ยาวนานกว่าเดิม สรุปแล้วที่เรารู้สึกเหมือนกับว่าเดือนมกราคมไม่ยอมปล่อยเราไปสักที นั่นก็เพราะว่าเราเพิ่งจะหลุดพ้นออกมาจากเทศกาลของความสุขชวนฝันที่อัดแน่นอยู่ในเดือนธันวาคม ก่อนที่จะต้องตื่นมาเผชิญกับโลกแห่งความจริง ที่ทั้งคนวัยทำงาน และคนวัยเรียนเองก็ไม่ได้อยากจะตื่นมาเจอ อีกเหตุผลหนึ่งสำหรับมนุษย์เงินเดือนหลาย ๆ คนเลยนั่นก็คือรอวันเงินเดือนออก การนั่งนับปฏิทินให้พ้นไปแต่ละวันมันก็แสนจะลำบาก ฉะนั้นแล้วคนที่กำลังเฝ้ารอสิ้นเดือน ไม่ใช่แค่มกราคมที่จะยาวนานกว่าปกติ แต่มันจะยาวนานไปในทุก ๆ เดือนเลยต่างหาก ถ้าเราเผลอใช้เงินจนหมดกระเป๋าไปแล้วตั้งแต่ต้นเดือน